จำไว้นะอาย ว่าอายคือคนพิเศษ อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่มีใคร อายจะมีน้าเสมอนะ
เอาไอ้ทัว
เอาไอ้คัน
นี่มึงก็หนีเรียนมาเหมือนกูเหรอเนี่ย
ขอวันหนึ่งแล้วกัน
มาคนเดียวเหรอ
มากับแม่ แต่ว่าแม่ไปทำงานต่อละ
มา ไปเดินเล่นกัน
อืม
มึง กินไอติมกัน
เกติม อารมณ์ไหนของมึงเนี่ย
เออมาเถอะนะ
เฮ้ย
มึงหายงอนกูยัง
กูไม่ได้งอนมึง
แล้วทำไมหลังๆมึงไม่ค่อยคุยกับกูวะ
ก็มึงอึดอัดไม่ใช่หรอเวลาอยู่ใกล้ๆกูอะ
กู
กูเข้าใจ มึงคงไม่ชอบให้ใครมาตัดสินมึง เหมือนที่กูเคยโดนบ่อยๆอะ
ไอ้ถั่ว วันหลังถ้ามึงมีอะไรอ่ะ มึงบอกกูได้เสมอนะ ไอ้เชี่ยเลอะมือ
ไม่รีบกินนะ รีบกินดิโอ้โห
โอ้ย เอาไม่อยู่แล้ว
อันนี้เช็ด
แม่งเอ้ย แม่กูบอกว่าพ่อกูยังไม่เลิกบ่นเลยเรื่องที่กูโดดเรียนพิเศษเนี่ย
เขาก็บ่นไปงั้นแหละมึง พ่อแม่มึงรักมึงจะตายเขาถึงตามใจมึงแบบนี้ไง
มึงว่าไอ้ถั่วไออายอ่ะ สนิทกันมากปะวะ
กูจะไปรู้ได้ไงวะ
แล้วที่มึงไปตามไอ้อายมามึงได้อะไรมาบ้าง มันไปเจอแกโลกไม่ลืมปะ
ไม่นะ มันไม่ได้ไปเจอใครมาเลย กูเห็นมันเอาดอกกุหลาบสีขาวไปวางไว้ที่หน้าผาเฉยๆ
ทำไมวะ
กูก็ไม่รู้ว่ะ แต่มึงว่ากุหลาบสีขาวมันคุ้นๆป่ะ
อาจารย์ดีกา
อาจารย์ดีกา
เออว่ากูจำได้แล้ว อาจารย์ดีกาชอบดอกกุหลาบสีขาวกูก็เห็นกระถางดอกกุหลาบสีขาวอยู่หลังโต๊ะอาจารย์จน
จนอาจารย์ดีกาย้ายไปโรงเรียนพลด
แล้วไอ้อายกับอาจารย์ดีกามันเชื่อมโยงกันตรงไหนวะ
กูเคยคิดว่ามันเป็นแฟนกับอาจารย์ดีกา แล้วมันก็เข้ามาแก้แค้นโรงเรียนเราแทนแฟนมัน
ดูละครหลังข่าวมากไปไปอ่ะ โอ้พล็อตเรื่องน้ำเน่าชิบหาย
เดี๋ยวนะมึง แล้วถ้าอาจารย์ดีกาเป็นคนคนเดียวกับที่พามันมาคาเฟ่นั่นน่ะ
แต่อายบอกว่าคนคนนั้นตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เออว่ะ อาจารย์ครับ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาครับ
เรื่องอะไร
เป็นเรื่องของอายันครับอาจารย์ คือช่วงนี้อายันเขาทำตัวดีขึ้นมากแล้วครับ ผมเลยอยากขอร้องอาจารย์ให้เลิกลงโทษอายันแบบนั้นได้ไหมครับ
ว่าไงนะ
คือผมอยากขออนุญาตครับอาจารย์ให้ชมรมสารวัตรนักเรียนเนี่ยเป็นคนควบคุมความประพฤติของอายัน ได้ไหมครับ
จริงๆครูก็ไม่ได้อยากทำโทษอายันเขาขนาดนั้นนะ แต่เธอมั่นใจใช่ไหมว่าจะควบคุมเขาได้
ครับ ผมต้องทำให้ได้ครับ
ก็ฝากด้วยแล้วกัน
ขอบคุณครับอาจารย์
เฮ้ย เมื่อกี้มึงคุยอะไรกับป้าวาลีมาวะ
นี่มึงสะกดรอยตามกูเหรอ
ก็เหมือนที่มึงไก่คันสะกดรอยตามกูเมื่อวันเสาร์ไง ไอ้สารวัตรนักเรียน
มึงมั่วแล้วกูไม่ได้ตามมึง
เฮ้ย นี่ก็ปากแข็งอยู่เหรอ เฮ้ย ระวัง ไม่ปล่อยกูแล้วมั้ง อยากกอดกูนะ
กูช่วยดึงมึงหลบรถ กูไม่ได้อยากกอดมึงเว้ย
ใช่หรือเปล่า
มึงนี่นะกูช่วยไว้ยังไม่ขอบคุณกูอีก เสือกพูดมากอีก
งั้นมานี่
ไปไหน
มานี่
ไปไหนกูต้องเดินเวร
เออมาก่อน เอออะ
กูเดินเองได้ ไม่ต้อง กูคาดเองได้
คุ้นกับรถกูไวเหมือนกันนะ
คุณพ่อมึงดิ ก็แค่คาดเข็มขัดเนี่ยนะ แล้วมึงจะพากูไปไหน ไปทำอะไรไปไกลไหมแล้วมาส่งกูกี่โมง
ถึงแล้ว
มึงมาทำไมที่นี่อ่ะ
กูอยากกินกาแฟอ่ะ
งั้นมึงก็ลงไปซื้อดิ กูรอบนรถแล้วกัน
ไม่ได้
ได้ดิทำไมจะไม่ได้วะ ทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ในสายตากูอะมึงไม่เหมาะกับอะไรแบบนั้นหรอก
ผู้ที่เกิดมาเมียพิเศษแบบมึงจะไปเข้าใจอะไรวะ
ถ้าเราปล่อยความขัดแย้งให้รุนแรงขึ้นเนี่ยผมกลัวว่าจะเกิดการทำร้ายกันเองครับ
มีอะไรเหรออ้าว
วันนี้อาจารย์สนุกไม่อยู่หรอครับ
ตำแหน่งสารวัตรนักเรียนมันสำคัญกับมึงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันทำให้กูช่วยโรงเรียนนี้ได้ไง
แล้วทำไมมึงต้องทำตัวเชื่องเพื่อรอรับรางวัลจากคนพวกนั้นด้วยอะ
แล้วการที่กูพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิทธิพิเศษเหมือนคนอื่นมันผิดมากเหรอวะ
พวกตุ๊ดเอ้ย
แล้วทำไมคะพวกหนูเป็นแบบเนี้ย แล้วมันไปเดือดร้อนใครไม่ทราบคะ
เป็นผู้ชายอะคิดอะไรมากถูกกูก็ทำตัวติ๋มๆอย่างเงี้ยโดนคนรังแกเอาอะ
ถ้าอาถรรพ์ของโซโลกลับมาก็คงหยุดพวกนั้นได้ครับ
สู้อีกหน่อยนะพวกมึงพวกเราต้องทำให้โรงเรียนกลับมาทบทวนกฎระเบียบเก่าๆที่ล้าสมัยให้ได้
กูจะแฉให้หมดโรงเรียนเฮียเนี่ยทำอะไรไปบ้างกูบอกให้มึงหยุด
พูดอะไร
มึงเนี่ยหยุดอ่ะ
แล้วนี่มึงมีอะไรหรือเปล่า
กูให้กลัวไอ้มันมากล่อมมึงให้ไปรวมตัวกับพวกนั้นน่ะ
ในสายตากูอะ มึงเหมาะกับอะไรแบบนี้มากกว่าอีก
ฉันเคยกลัวความรัก ฉันเคยกลัวความผิดหวัง กลัวต้องกลาย เป็น คน อ่อนแอ ฉันเคยกลัวความเหงา ฉันเคยกลัวความพ่ายแพ้ แต่ในวันนี้ กลัวหากฉันไม่ได้พูดไป และเธอพบใคร ที่เขาดีกว่า